พลาดวิดีโอใหม่กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งๆแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้ากดเข้ากลุ่มมอลิมเทรดไทยแลนด์ชุมชนออนไลน์นะักเทรดได้เลยจ้า